เอาละผมต้องขอกราบสวัสดีวัยรุ่นทรงเอกันทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผมบาบาย Channel อยู่แล้วนะฮะวันนี้ก็เราก็มาอยู่ในเกม Internet Simulator สอง อีกเช่นเคยนั่นเองนะครับ มาต่อกันที่จากอ่ามาต่อกันจาก part ที่แล้วนะครับผมแหมก่อนไปทำงานนะนะ สักนิดหนึ่ง เออชุ่มคอไป ไปทำงานกันเลยดีกว่านะฮะอู้แล้วทำไมมันเดินติดจังเลยเนี่ย โอเคไหมอย่าลืมล็อกประตูบ้านนะเพื่อความปลอดภัยในทรัพย์สิน เรียกลิฟต์ก่อน เปิดประตูรอเลยอ๋อลิฟต์ยังไม่มาเปิดประตูไม่ได้ มาแล้ว แต่ก่อนจะไปทำงานนะฮะผมสงสัยว่าไอตัวชั้นสองเนี่ย มันเป็นอะไรนะฮะผมจะลองไปดู ซะหน่อย นะครับผม มันจะมีกิจการอะไรหรือว่าจะเป็นตึกเปล่าๆอ๋อ เฮ้ย อ๋อมันเป็นร้านเน็ตเหมือนคู่แข่งของเรานะฮะเนี่ยมันชื่อร้านเออ อ๋อปิดเปิดไฟได้ด้วย โอ้ดีลุงขอสำรวจร้านหน่อยนะ โอเค เราเอาต้นแบบเออเราเอารูปแบบร้านของเขามาเป็นเอ่อแนวทางได้นะครับผมว่าเราต้องจัดร้านไปทางไหนเขาก็มีเครื่องคอมหลายเครื่องอยู่นะ มีเพมีคอนโซลนะฮะ มี arcade อยู่เต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ย เมาส์วอยไปต้องขออภัยด้วยนะครับผมมีรูปภาพโอ้ โหเขาแต่งสวยอยู่นะเนี่ย เออคนนั่งเล่นทั้งวันทั้งคืนเลยนะเนี่ยโอเค ปะ จำเอาไว้ว่าเรามีคู่แข่งอยู่นะฮะ ถึงร้านกันแล้วนะฮะผมลุงบายไป เข้าร้านกันนะครับผม อันดับแรกก็เปิดไฟก่อนเลยปึ๊บ โอ้โหร้านอย่างรกเลย จอเอ้า วางจอข้างบนก่อนเกะกะ โอเค ฮะ เปิดร้านกันนะครับผม อือหือเสียงคอมนี่อย่างดังเลยอะ เออโอเคไหม อันดับแรกก็เปิดร้านก่อนเลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะต้องไปเอ่อ รู้สึกว่าจะต้องไปลงโปรแกรม Steam หรือเปล่าเพราะว่าคอมเมนต์จากลูกค้าเนี่ย คอมเมนต์จากลูกค้าเขา part ที่แล้วเขามันมีคอมเมนต์ว่าเออไม่มีเกมเล่นเลยนะฮะ เดี๋ยวนะมันจะต้องลงโปรแกรมตรงไหนนะ อันนี้หรือเปล่านี่แอปนี่ อ่านี่ไง โอ้ยมียัน Steam มีแอนตี้ไวรัสด้วยนะฮะโอเคเดี๋ยวลง ลงไอ้นี่ก่อนลงโปรแกรมนี่แล้วก็ Steam แล้วก็แอนตี้ไวรัสมาด้วยนะฮะโอเคนี่ไงมาแล้ว Steam อ่ะมีโอ้โห
Hello, huh?
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรับลูกค้าก่อน เดี๋ยวนะ เฮ้ย จริงวะเนี่ยจริงใน แอล แอล วะเนี่ยโอ้โหยังเหมือน จริงมาเข้าร้านเน็ตผมนะครับผม ฮะ เคยเปิดคอมให้ก่อนจึ๊บเรียบร้อย เล่นไหมนะ โอเคเดี๋ยวผมลงเกมให้แป๊บหนึ่งเอ่อมีเกมอะไรบ้างเนี่ย มี จี ที โอ้ยไวเกิน โอเคขอบคุณมากครับโอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ มา ลงเกมให้ลูกค้ากันต่อรู้สึกว่าจะมีคอมเมนต์มาหนึ่งคอมเมนต์หน่อยดูหน่อยสิเห็นไหม เอ่อไม่มีเกมให้เล่นแล้วก็อะไรสักอย่างช่างแม่งมันนะฮะโอเคมาตอนแรกตอนนี้เราก็ลงเกมก่อนนะมี จี ที เอ มี ไอ้นี่ไอ้ยักษ์เขียววะเนี่ยโอ้โหมี พับจี ด้วย โอเคเดี๋ยวเอา พับ จี ให้เขาเล่นนะครับผมไป เอา พับ จี ไปเอาโอ้โหมีเอามองอัดด้วย โอเคเอา พับ จี ไปเกมเดียวก่อนนะฮะยังไม่มีงบเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะไปซื้อจอ เดี๋ยวนะเอ้ยเดี๋ยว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  ผมจะไปซื้อจอนะครับผมจอจอ ตู้อาเขตก็น่าซื้อมาวางไว้นะแต่งบยังไม่พอเอาไว้ก่อนแล้วกันมันต้องมีจอกับจอย จะพอไหมเนี่ยจอ นี่คืออะไรอะแผ่นรองเมาส์เหรอมีแผ่นรองเมาส์อนิเมะเลยอะ โต๊ะ โหจอหกหกร้อยห้าสิบ เอาไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเปิดคอมให้ลูกค้าก่อนปึ๊บ โอเคพี่ขอให้เล่นสนุก แต่แต่ถ้าพี่เล่นไม่จ่ายเดี๋ยวผมจะตีพี่ด้วยไม้เบสบอลให้ร่วงเลยนะ ฮะเป็นธรรมเนียมว่าผมร้านเน็ตสมัยก่อนเฮ้ยพี่ เล่นอะไรครับ แล้วก็จะมีธรรมเนียมแบบว่าเด็กเกาะเบาะนะฮะเมื่อก่อนนี้โอ้โห จากที่เราเล่นอยู่กลายเป็นเราไม่ได้เล่นกลายเป็นไอเด็กเกาะเบาะข้างหลังมาเล่นแทนเฮ้ยพี่ ไม่ได้เรื่องเลยนะผมเล่นเองมา ประมาณนี้เลยนะฮะผมใครไปร้านเน็ตเนี่ยต้องเจอประจำแน่นอน อ่ะแล้วหมามานอนตายอะไรหน้าร้านเนี่ยขอให้สนุกครับถูร้านก่อนนะฮะ โอ้ยบุหรี่ใครเนี่ยได้ดูดสักได้ดูดยังเนี่ยทิ้งโอ้โห เสียดาย คอนโซลยังไม่ได้ต้องหางบก่อนนะฮะเนี่ย เดินติดอะไร และนี่เป็นธรรมเนียมก่อนเข้าร้านผมนะครับผมพี่ สิบสี่องศา โอ้ my god นี่พี่ไปแช่ตู้เย็นไหนมาทำไมมันเย็นจัง ต่ำกว่าอุณหภูมิปกติอีกอะเนี่ยแอนตี้ไวรัสเดี๋ยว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  โอเค thank you มากพี่ บ๊ายบายโอกาสหน้าเชิญใหม่ครับ มา ได้เงินมาสองห้าสี่นะฮะไหนดูคอมเมนต์นี่มีคอมเมนต์ไหมไม่มีเลยทำไมยังมีคอมเมนต์อีกเนี่ย สงสัยเครื่องกากนะฮะช่างมันแล้วกันนะฮะผมอ่าไปซื้อเกมก่อนนะครับผมเอาเป็นเอ่อไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเดี๋ยวขอเก็บตังค์ซื้อเอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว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  เฮ้ยมึงขโมยของกูอย่างนี้ได้ยังไงเดี๋ยวขวางจังวะเฮ้ย เอาคืนมาโจรชั่ว มานี่ แม่งมาขโมยจอกูไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยวลูกค้าก็ไม่มีเล่นมาขโมยกันหน้าด้านๆอย่างนี้เลยเหรอครับผมคนสมัยนี้คนสมัยนี้มันขโมยกันหน้าด้านๆอย่างนี้เลยเหรอไฟดับอีกโอ้โห ชีวิตร้านเน็ตทำไมมันซวยซ้ำซวยซ้อนในขนาดนี้เปลี่ยนสวิตช์ดีไหมเนี่ยเด้งบ่อยเหลือเกินสวิตช์ เปิดคอม ไอ้บ้าเอ้ยคอมก็เปิดช้า Windows หนึ่งปะเนี่ยเปิดร้านก่อน เฮ้ยตายสิ นี่โปรแกรมอะไรช่างมันก่อนนะฮะโอเคตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้ก็เดี๋ยวรอลูกค้าเข้าร้านนะครับผมแล้วก็เปิดให้เขานั่นเองเดี๋ยวนะมืดแล้ววะเนี่ย โอ้เย็นแล้ว
Um, oh, hmm.
โอเคลูกค้าเข้าแล้วครับผม มา คุมร้านต่อ เดี๋ยวรอมืดเราก็ไปนอนแล้วพรุ่งนี้ก็มา คุมร้านต่อนะครับผมอุ้ยอุ้ยแล้วมันเด้งอะไรเนี่ยพี่เขาดูอะไรโอ้โห พี่หน้าโหดไม่น่าใจอนิเมะนะฮะ โอเคครับผมเราเอ้า นี่ผมยังไม่ได้เปิดเครื่องให้พี่กันเหรอ ลูกค้าเข้าซ้อนเหรอเนี่ย ทำไมเนี่ยก็คนเดิมนี่เอ้า แล้วทำไมมันเด้งอย่างนั้นล่ะครับผม เออเราสั่งอาหารมากินได้หรือยังหวา ดูเหมือนจะยังสั่งอะไรไม่ได้นะครับผมตอนนี้เรายังเป็น เอ่อ คนยากไร้อยู่นะครับ โอ้ยพี่เล่นนานมาก ผมไปดูหน้าร้านก่อนอ้าวตำรวจ part ที่แล้วคุณมาคุยอะไรกับผมก็ไม่รู้นะฮะผมตอนปิด part นะฮะไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกับผมเหมือนกัน เหมือนจะมาถามเรื่อง เมื่อกี้พี่ชูแขนทำไมน่ะ ชูแขนทำไมพี่ มันดูน่ากลัวยังไงไม่รู้
Hello, it's me.
ไม่รู้นะฮะเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้ เอ้า อ้วนระเบิดร้านกูทำไมวะเนี่ยฮะ ระเบิดร้านผมทำไม โอ้โหแล้วข้าวของก็จัดกระจายเบิดเลย โอ้ยบักห้าขวบเอ้ยไม่ได้นะเนี่ยไม่ได้นะ ตั้งไว้ก่อน แล้วลูกเงินลูกค้าเมื่อกี้ก็ไม่ได้โอ้โห ค่าไฟก็เสียไอ้คนระเบิดร้านมันคิดอะไรอยู่วะ สงสัยเบื่อชีวิตนะฮะมันระเบิดร้านเล่น อุ้ยกดผิด เฮ้ย เงินก็ไม่ได้คอมก็พังร้านก็ถูกระเบิด ชีวิตทำไมมันซวยอย่างนี้หนา อ่ะ วางไม่เข้าที่อีกเอออยู่บนนี้ไปก่อนเก้าอี้มาตั้งจบ พื้นเปื้อนอีกไฟก็ตกโอ้โหชีวิตร้านเน็ต เคยอยากจะเปิดตอนนี้ชักไม่อยากจะเปิดแล้วฮะ <laughs> ถ้ามันจะซวยขนาดนี้แล้วก็นะ อ่ะ เอ้า
พี่บอกตรงๆ
คอมไฟลุกอีกโอ้โห อะไรครับเนี่ย มันจะซวยอะไรได้ขนาดนั้น โอ้โหสงสัยเจ้าที่ไม่ได้ว่ายน้ำไม่ได้ว่ายน้ำแดงแน่เจ้าที่โกรธนะฮะ พื้นก็เลอะ โอ้ยชีวิต อย่าบอกนะว่าไฟตกอีกเนี่ย ไม่ตกนะ โอเคไฟไม่ตกนะครับผมมา ตอนนี้เป็นเวลา หนึ่งทุ่มมืดแล้วนะครับผมนะเดี๋ยว ขอปิดร้านแล้วก็ไปนอนก่อนพรุ่งนี้มา ใหม่นะครับ มา ไป นะฮะ เข้าบ้านนอนกันดีกว่านะครับผมปิดประตูด้วยเพื่อความปลอดภัยในทรัพย์สิน และทำเป็นธรรมเนียมของช่องเรานะฮะก่อนเอ่อกลับมาที่บ้านหลังทำงานนะครับผม หนึ่งปืด เน้นๆไปเออ ชุ่มคอนะครับผมนอนละ โอเคแล้วก็ตื่นมานะครับผมไปทำงานกันต่อนะฮะ น่าจะมีคนเข้าร้านเน็ตเพิ่มขึ้นแล้วนะครับผมนะ เช็คลิฟต์ ไปฮะ ชั้นสามครับ เปิดร้าน อ่ะแล้วทำไมไฟมันตกมาตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวลืมเปิดไฟ I'm sorry เปิดคอม โอ้ยแมวที่ไหนมาร้องแถวนี้ โอเคครับผมเปิดร้าน ตอนนี้ งบในการซื้อคอม อีกเครื่องมาจริงๆผมว่าผมจะเอาเป็นคอนโซลนะแต่ จะเอาคอมดีไหม ซื้อทีวีถ้าถ้าถ้าจะเปิดร้านคอนโซลมันต้องใช้งบค่อนข้างสูงเลยนะครับผมเพราะทีวีขั้นต่ำเห็นป่ะหกร้อยห้าสิบเหรียญละ แล้วไหนจะเครื่องเพย์เครื่องเพย์ผมมีแล้วนะครับผมต้องมีจอยอีกอันนึง เดี๋ยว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  ทำไมเขาวิ่งร้องไห้มาอย่างนั้นล่ะน่ะ แม่ไม่ให้มาเล่นคอมหรือไงแอบมาหนีมาหรือเปล่าเนี่ย เอ้า ไฟดับอีก เดี๋ยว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  จำได้ว่าถ้าตามไปต่อยอย่างนี้ โอ้ย เอ้ยอ๋อไม่ได้เขายังไม่ได้เล่นคอมเราต่อยเขาไม่ได้นะครับ ผมนึกว่าไปเล่นเอ่อเราต้อง ปิดประตูก่อนเดี๋ยวเขาเข้ามาได้ เอ้าเฮ้ยเฮ้ยทะลุประตูมาได้ยังไง ทะลุประตูมาได้ยังไงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเราอะเราทะลุโอ๊ย หมัดซ้ายทะลวงไส้หมัดขวา โอ้โหมัน เก่งจังวะ หลบได้ยังไงเนี่ยแล้วต่อยกูตายเลย พระเจ้าช่วยกล้วยไข่ทอดเอาแล้ว อะไรของลุงเนี่ย เออเอาเป็นว่าเราอย่าไปยุ่งกับเขาเลยดีกว่านะฮะ เปิดร้าน มาเปิดร้านเราตามปกติดีกว่านะครับผม โอเคเปิดร้านก่อน <laughs> ไปไล่ต่อยเขาจนตายเลยบ้าเอ้ย เฮ้ยมี วี อาร์ วี อาร์ ก็น่าสนเหมือนกันนะแต่ราคาสูงอยู่นะเนี่ยอันต่ำสุดก็ วี อาร์ กระดาษก็สามร้อยแล้วอะ ยังไม่พอนะครับผมนะ แล้วถ้าผมอยากจะมีคอมเออแล้วถ้าผมอยากจะซื้อคอมอีกสักเครื่องหนึ่งมันก็น่าจะ ใช้งบเยอะอยู่พอตัวเลยนะครับผมต้องหาตังค์ให้ได้อย่างน้อย หนึ่งพัน เหรียญ กว่าๆนะครับผม หนึ่งพัน กว่าๆเหรียญนะฮะ ไอ้นี่มันโจรนี่หว่ามันมันด้อมๆมองๆแถวหน้าร้านผมนี่มันจะต้องมาจ้องขโมยของผมแน่นอนแล้วพี่มายืนบิดขี้เกียจอะไรแถวนี้ โอเคไปว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะ เกมก็มีแล้วนะฮะผมต้องไปเอ่อ ตกแต่งร้านไหมเออน่าสนนะอุ๊ย โอเคลูกค้าเข้าร้านแล้ววิน เดี๋ยวนะ เฮ้ยท่านผู้ชม วินดีเซลเข้าร้านผมแล้ว วันนี้พี่วิน ไอ้วินดีเซลเข้าร้านเอ้า โอ้โหพี่วินเข้ามาไม่เท่าไหร่ร้านผมไฟลุกซะแล้วเนี่ย เดี๋ยวถังแก๊สจะหมดแล้ว โอ้ยลมควันลูกค้า เดี๋ยวเป็นเย็นลูกพี่เดี๋ยวผมเปิดคอมให้สักแป๊บนะ เจ้าที่ที่นี่มันแรงพี่โอ้โหเดี๋ยวก่อน ไม่ให้น้ำแดงไม่ไหวน้ำแดงนี่ไฟลุกคอมเลยนะฮะเนี่ยกิจการมันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะฮะ โอเคเราจะมาดูเรื่องการตกแต่งร้านกันนะครับผมนะแล้วก็มีอ่ามีกำแพงมีอ๋อนี่คือร้านใหม่ใช่ไหม น่าจะเป็นร้านใหม่แล้วก็อันนี้เป็นการตกแต่ง มีผนังอ๋อมีผนังใหม่อุ้ยอันนี้น่าเอาเอ้ยอันนี้น่าซื้อนะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เฮ้ยเฮ้ยพี่ มึงเล่นไม่จ่ายตังค์อย่างนี้ได้ยังไงลูกพี่ ไม่ต้องมาย่า จะฮะ ห้าอะไรอุ้ยอุ้ย โอ้โห มันโหดจังวะลูกค้า ลูกค้าอุ้ย มาดิพี่ เฮ้ยต้องหลบก่อน ตีแล้วหลบอุ้ยโอ้โหพี่ทำไมพี่ทำกับผมอย่างนี้ล่ะทำไมพี่เล่นแล้วพี่ไม่จ่ายตังค์ ฮะ พี่เล่นแล้วไม่จ่ายตังค์อย่างนี้ได้ยังไงต่อยสักหนึ่งหมัดก่อนนะฮะลักเลงมากเลยเรา โอ้แล้วไปต่อยโดนไอ้เจ๊นั่นด้วย มาดิ มาดิ อุ้ย มาดิ โอ้โหจะตายแล้วโอ้ยลูกค้า ชิบหายแล้วลูกค้าโอ้ย ตายสามรอบ <laughs> ตายสามรอบแล้วเดี๋ยวลูกค้าหลุดเดี๋ยวก่อนใจะเย็น ขอเปิดเครื่องขอเปิดเครื่องลูกค้าก่อน โอเคครับผมให้ลูกค้าเขาเล่นไป โอ้โห คนเราจิตใจน้ำใจเล่นแล้วก็ไม่จ่ายตังค์ ผมต้องหาซื้อไม้เบสบอลไว้สักอันนะเนี่ยไม่งั้นไม่ไหวนะครับผม เดี๋ยวก่อน มันมีไม้เบสบอลขายอยู่ตรงไหนวะ skin กล่องสุ่มอะไรวะเนี่ยน่าจะเป็นของเกมหรือเปล่าอันนี้คาวาอิคืออะไรวะโอ้ยเดี๋ยวลูกค้าจ่ายตังค์ โอ้ขอบคุณครับ ผมได้ต้องยี่สิบแปดเหรียญขอบคุณมากครับพี่ มันคืออะไรอะ เว็บพนันเหรอ อันนี้รู้สึกจะเป็นตู้คีบปะ ไปเดี๋ยวคันจมูก ใช่อันนี้เป็นตู้คีบจริงๆด้วยนะฮะต้องคีบเพชรได้ได้เหรอ ลองสักอันแล้วกันนะ สิบสองเหรียญเลยเหรอ กะฟันเอารวยเลยใช่ไหมครับเนี่ยอ่ะคีบมาสิบสองเหรียญจืบ ได้แต่เงินน่ะ แล้วทำอะไรได้อ่ะ เอ้ยเดี๋ยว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  ลูกค้าเข้า โอเคพี่รอแป๊บนึงเดี๋ยวผมเปิดเครื่องให้นะ เปิดเครื่องเปิดเครื่อง ปึ๊บ ครับพี่ขอให้เล่นสนุกมีคอมเมนต์ลูกค้าสองทำไมยังหัวอยู่อ่ะ เฮ้ยทำไมลูกค้า dislike อยู่อ่ะอืมงงพี่อะค่ะ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้นี่คนละมันเล่นไม่จ่ายตังค์แบบนี้ เดี๋ยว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  มึงเล่นเป็นอะไรไม่จ่ายตังค์กันฮะฮะฮะโอ๊ย มาดิมาดิมาดิ มานี่ออกมานี่ออกมานี่คนเยอะๆเดี๋ยวกูไม่อยากโดนโดนต่อยเยอะ หลบอะไรเล่าหลบอะไรเล่าแถวร้านนี้มันเถื่อนคุณไม่เล่นคุณก็ต้องโดนอย่างนี้เอ้ยคุณไม่จ่ายคุณต้องโดนอย่างนี้จำเอาไว้ เล่นร้านเน็ตคุณต้องต้องจ่ายตังค์ไม่ใช่เขาไม่จ่าย หลบเก่งเหรอโอ้ยมันมีซิกแซก โอ้ยอุ้ยเกือบไป หลบเก่งอะเราอะหลบเก่งอะนี่ไง โหได้มาสิบสี่เหรียญอย่างคุ้มเลย คุ้มจัดเลยคุ้มกับโอ้โหลูกค้ามาแล้วด้วยแป๊บนึงพี่ เดี๋ยวเปิดคอมให้นะ โอเคพี่ขอให้เล่นอย่างสนุก part นี้ผมว่าผมไม่ได้พัฒนาร้านแน่เลยว่ะถ้าพัฒนาร้านจริงๆเดี๋ยวผมจะไปเล่นหลังไมค์นะครับผมแล้วก็มาเอาเดี๋ยวเก็บเงินไว้นะครับผม แล้วก็มาเอาไว้ตกแต่งนะฮะ เฮ้ยพี่มานั่งแฮกอะไรร้านผมเนี่ยโอ้ยคอมผมมันแรงขนาดถึงใช้แฮกข้อมูลได้เลยเหรอพี่ โอเคครับผมเดี๋ยวตกแต่งเนี่ยผมจะเอาไว้ part หน้าแล้วกันเนาะ part หน้าเดี๋ยวผมจะมาตกแต่งให้ท่านผู้ชมดูเดี๋ยวขอเก็บขอตัวไปเล่นหลังไมค์แล้วก็เก็บตังค์นิดหนึ่งนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ตังค์ยังล่อยหลออยู่เลยนะฮะ อาจจะมาช้านิดหนึ่งต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่า ช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยมีเวลาสักเท่าไหร่นะฮะ มาดูเรื่องกำแพงกำแพงก็น่าจะมาโอ้โหแล้วกำแพงสีรุ้งยังสวยเลยถ้า part หน้าผมมามาตกแต่งนี่ต้องใช้กี่อันวะเนี่ย น่าจะเยอะอยู่นะฮะ โอเคฟ้าข้างนอกก็เป็น เริ่มเย็นแล้วด้วยนะครับผมนะ โอเคเจ๊เล่นเสร็จละ thank you มากเจ๊ โอ้ได้แปดสิบสี่เหรียญ เฮ้ยผมว่าผมมีสิทธิ์ตกแต่งร้านอยู่นะ อืม เฮ้ยมันพอซื้อนั่นยังอ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะเดี๋ยวผมไปดูก่อนนะว่ามันพอซื้อ โอเคลูกค้าเข้าร้านอีกแล้วเดี๋ยวผมขอเปิดเครื่องลูกค้าก่อนนะครับผม อ่ะพี่ขอเล่นอย่างสนุกเล่นแล้วจ่ายตังค์ด้วยนะอย่ามาจ่ายอย่างอย่าเอ่ออย่าไม่จ่ายอย่างไอ้สองคนเมื่อกี้นะฮะเริ่มพูดลิ้นพันไปหมดแล้วนะครับเนี่ย เบสบอลไอ้ไม้เบสบอลก็ไม่มีนะผมใช้ตีกันล่วงไปหมดแล้วนะฮะ อันนี้เป็นการตกแต่งร้าน โอเคครับผมตอนนี้มีอยู่สามร้อยเหรียญซื้ออะไรได้บ้างนะซื้อคอมเครื่องกากๆได้อยู่นะครับผมแล้วก็ จอคีย์บอร์ดก็ หนึ่งร้อยโอ้โห ยังไม่พอซื้ออะไรเลยนะครับผมสามร้อยตอนนี้นะฮะไอ้ตำรวจนี่มันมีอะไรให้มาตรวจแถวเนี้ย ร้านก็ไม่มีคนขายแล้วเอาผลไม้มาตั้งให้ใครซื้อเนี่ยเอ้ย อีกแล้วเหรอ ไม่จ่ายตังค์ผมอีกแล้วเหรอ โอ้ยแล้วเลือดยิ่งน้อยๆอยู่ ต้อง ต่อยอย่างระมัดระวังอุ้ย ต่อยอย่างระมัดระวัง ยุ่งอะไรด้วยเนี่ยลุงผมจะ เอาตังค์ลูกค้าผมมานี่ไอ้ ลูกค้าโอ้โหทีเดียวล่วงเลย ไอ้ลูกค้าเวนเอ้ยนี่ไงนี่ไง สักทีอุ๊ยติดอะไร ทำไมมาดิมาดิ เข้ามาดิ เล่นแล้วไม่จ่ายตังค์อ่ะ อย่ามาทำนิสัยแบบนี้ โอ๊ย โอเคลูกค้ายังไม่มีเข้า งั้นผมจะต่อยไงนี่ยังจบ part เลย มาเน่ มาหงมาห้ามาหงมาห้าต่อยแล้วถอย ขยับ step ซ้าย บัวขาวมาเองอะรู้หรือเปล่า ผมสิทธิ์บัวขาวเอ้ยไม่หลบ ผมสิทธิ์บัวขาวนะเว้ย เออเป็นไงล่ะ ล่วงไปสิครับ อย่ามาซ่ากับเจ้าของร้านเน็ตร้านนี้บอกเลยว่าไม่ดีนะน้อง ลูกค้าก็ไม่เข้าร้านซะด้วยให้ตายสิโอเค พอดีกว่านะฮะผมแล้วข้างนอกก็ มืดแล้วด้วยสิกลับบ้านดีกว่านะฮะ ปิดเครื่องคอมให้เรียบร้อยก่อน ไป shutdown โอเคครับผมไป ปิดไฟปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ ไปปิดร้านนะครับผมเข้านอน เชิบ โอเคครับผมมา ขึ้นนอนกันดีกว่านะครับผมมืดแล้วง่วงแล้วด้วย ประตู ปิด ไปขึ้นชั้นสาม โอ้โหไฟกระพริบ มันจะไม่มี อันนี้มาอยู่ข้างหลังผมใช่ไหม โอ้ยแล้วประตูห้องเรานี่นึกว่าทองแดงแล้วเนี่ย โคตรหรู โอเคครับผมทำเนียมหลังทำงานหนึ่งเปิด อ้อยชุ่มคอนะครับผม โอเคครับต้องขอตัด part ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเพราะว่ายังทำอะไรไม่ได้เพราะว่าถ้าจะเล่นจนได้เงินมาแต่งร้านเนี่ยคงจะนานนะดูเดี๋ยวผมจะขอไปเล่นหลังไมค์เก็บตังค์ให้ได้เยอะๆแล้วก็ part หน้าผมจะมาแต่งร้านให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้สร้างสรรค์ผลงานที่ดีกว่านี้ออกมานะครับผม ก็ part นี้อาจจะงงๆนิดนึงว่าผมมาทำอะไรใน part นี้ทั้งๆที่มันก็ไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะครับผมนะ โอเคก็สำหรับร้านเน็ตสุดเถื่อนต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ part หน้าสวัสดีครับ